ครับ ความเรียบดูธรรมชาติ วิธีใช้ก็ง่ายครับง่าย ง่ายมากดูครับ เราเคลือบไปแล้วก็ จะเป็น เคลือบ สวยมากครับ ใช้ผ้า หรือใช้แปรงทาสีก็ได้ครับ มันจะมีความ ฉ่ำ แต่ตัวนี้สามารถทาได้ทุกวันครับ รักษาเนื้อไม้ครับ ก็จะเป็นฟิล์ม คล้ายๆกับ แว็กซี่นะครับ แต่ตัวนี้จะ เป็นฟิล์มเคลือบเนื้อไม้อย่างดีครับ ก็ นี่ครับ สำหรับคนที่ชอบ งานที่ ดิบๆด้านๆครับ สวยมากครับ ใช้วิธีการใช้ง่ายง่ายมาก สังเกตนะครับ จะเคลือบความเป็นธรรมชาติอยู่ครับ ความแตกต่าง